จะมาอธิบาย ในคำว่าจงเป็นผู้มีความเห็นชอบ ในที่นี้ เกิดจากความคิดและเป็นบทสรุปนะครับคำว่าเห็นชอบในที่นี้ ค่อนข้างที่จะหนักไปทำสัมมาสังกัปโป ความเห็นชอบที่ว่านี่ ทานที่ให้แล้วมีผลอันนี้ สมกับคำที่พระพุทธเจ้าพูดเสมอว่าทำไมคนนี้จนคนนั้นรวย นะ คนจนก็ไม่เคยให้ทานมาก่อนคนรวยให้ทานมาก่อนอันนี้จริงฮะ สองการเซ่นสรวงมีผล ใน อดีตการเขาจะไปเซ่นสรวงกับ ต้นไม้ใหญ่ๆที่มีรุกขเทวดาอันนี้ก็เรียกเซ่นสรวง ปัจจุบันนี้เราก็เห็นว่าการไปเซ่นสรวง พญานาค การไปเซ่นสรวง ท้าวเวสสุวรรณหรือสถานที่ต่างๆอันนี้ก็มีผลแน่นอนก็ประสบความสำเร็จ ทีนี้การเซ่นสรวงก็จะต่างจากการบูชาการบูชานี่ก็ บูชาด้วยข้าวด้วยน้ำด้วยของหอมด้วยเครื่องลูบไล้นะฮะ ก็มีภาษาบาลีว่าอันนังปานังวัฏถังยานังการบูชานะฮะ บูชา อันนี้จริงอันนี้ก็จะเป็นผู้รู้นะครับการบูชาอย่างนี้ก็คือบูชาบุคคลที่ควรบูชามีพ่อมีแม่นะฮะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้นเนี่ยฮะอันนี้ มีอยู่ อันนี้ชัดผลวิบากแห่งกรรมดีอันนี้กรรมดีก็มีอยู่นะฮะกรรมดีก็ไปมนุษย์หนึ่งสวรรค์6พรหม16อรูปภูมิ4ส่วนกรรมไม่ดีเนี่ยก็ไปอบายภูมิ4นรกเปรตอสุรกาย โลกนี้มีอยู่โลกหน้ามีอยู่ก็เหมือนกันฮะก็31ภพ31ภูมินั่นแหละ นะฮะ ก็แต่ละภูมิก็มี นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยอบายภูมิเนี่ย แล้วก็มนุษย์หนึ่งสวรรค์6ชั้นพรหม16ชั้นอรูปภูมิ4อันนี้โลกนี้โลกหน้ามีอยู่นะฮะ บิดามีอยู่ นะฮะ อันนี้ บิดามารดามีอยู่อันนี้ก็จริงนะครับคนจะเกิดมาอาศัยโดยบิดามารดานี่มี เห็นชัดในมนุษย์นะฮะ หรือเทวดาที่เสมอมนุษย์ ผู้เป็นโอปปาติกะมีอยู่สมัยก่อนนี้เกิดเป็นโอปปาติกะมนุษย์ก็เป็นเกิดมาเป็นโอปปาติกะก็มีนะฮะส่วนโอปปาติกะในที่นี้พุทโธทีเดียวก็คือเทวดาสัตว์นรกนะฮะ เทวดาพรหมรูปพรหมเนี้ย ตอนนี้สมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปโดยชอบปฏิบัติชอบผู้ทำโลกนี้และโลกหน้าให้แจ้งด้วยปัญญาอันนี้มีฮะ อันยิ่งด้วยตนเองแล้วสอนให้ผู้อื่นให้รู้ตามอันนี้ ก็คือพระพุทธเจ้า ผู้เรียนรู้ที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยฮะ อันนี้มีอยู่พอเราคิดได้อย่างนี้เนี่ยมันก็บทสรุปว่าเราก็จะเป็นคนเห็นชอบนะ ต่อไปเราได้เห็นชอบในเชิงของการเจริญวิปัสสนาแล้วก็ต้องเห็นชอบใน ทุกขังอริยสัจจังนะฮะ สมุทัยสัจจะ มรรคสัจจะนิโรธสัจจะนั่นนะให้เห็นชอบ ในวิปัสสนากรรมฐานเจริญพร ต่อมาเรามาดูคำว่า สมุทัยสัจจะนะมีสี่ประเภท ก็ประหนึ่งเนี่ยเขาบอกประมวลมาเนี่ยท่านสังเกตไหมว่า วัตถุสิ่งของต่างๆหรือความคิดต่างๆที่อยากได้ วัตถุทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นจากจิตของเราคิด ประมวลมาก่อนนะฮะนั่นนะ ว่าเราอยากได้อะไรอยากได้ อยากกินอะไรอยากฟังอะไรอยากดมอะไรอยากลิ้มรสอะไรอยากเที่ยวที่ไหนอยากไปไหนเนี่ย นะไม่ว่าสิ่งของที่เราประกอบในการงานและหน้าที่เขาเรียกว่าความคิดตัวนั้นน่ะ ถ้าคิดไม่เป็นเนี่ยมันจะคิดด้วยอำนาจของอภิชฌาคือความพอใจ บางทีเราไม่เห็นโทษมันด้วยซ้ำไป เนี่ยประมวลมาพอเราประมวลมาพอตกลงใจแล้ว เราก็ไปซื้อสิ่งนั้น พอเราก็ไปซื้อสิ่งนั้นมา ตอนนี้พอมันมอบให้คำว่ามอบให้ในที่นี้ในเชิง รูปธรรมมันก็คือได้วัตถุสิ่งของนะที่เราอยากได้มา แล้วได้ความสุขมาในขณะที่ได้ หลังจากนั้นสิ มันก็จะมอบให้อีกอย่างนึงที่คนไม่เคยคิดถึงฮะไม่เคยรู้ก็คือความทุกข์ความทุกข์ในสิ่งที่ได้มานั่น เอามาเพื่อรักษาทุกข์บ้างนะต้องดูแลรักษามันอันนี้เป็นความทุกข์ เนี่ยนะ ประกอบไว้กันนั่นแน่นอนนะเมื่อเรา ทำอะไรไม่ว่าจะผิดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจวัตถุสิ่งของอะไรที่เราได้มาเนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูแลรักษาไว้ทิ้งมันไปไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานสามีภรรยาเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆของใช้ต่างๆเนี่ยมันประกอบเราไว้จิตเราไว้ในนั้นเลย บางคนห่วงถึงไปไหนไม่ได้อะก็มีนะอันนี้ก็พัวพัน ประกอบไว้พอพัวพันอันนี้ยิ่งชัดเลยพัวพันเนี่ยโห ไม่ยุ่งก็ต้องยุ่ง ไม่เกี่ยวก็ต้องเกี่ยว ไม่ดูแลก็ต้องดูแล อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะนั้นเนี่ยฮะ สมุทัยสัจจะเป็นตัวเหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ประมวลมามอบให้ประกอบไว้พัวพันสังเกตดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราหนีมันไม่พ้นก็เพราะตรงนี้แหละ นี่แหละเขาเรียกว่า สมุทัยสัจจะเป็นตัวต้นเหตุแห่งทุกข์นะคงจะเข้าใจกันดีแล้วตอนนี้ชัดเจนแล้วก็ดูสิ่งของที่ตัวเองทุกข์ๆอยู่นั่นแหละ ทุกวันนี้นะก็ เจริญพร